สวัสดีครับ ผมวิชัย กุลสมภพ กรรมการผู้จัดการใหญ่ บริษัทสหพัฒนาอินเตอร์โฮลดิ้งจำกัดมหาชนนะครับ ผมเป็นนิสิตเก่าจุฬาคณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีรุ่นที่เข้าเนี่ยปี 2537 นะครับ แล้วก็จบในปี 2540 นะครับ เป็นรุ่นต้มยำกุ้ง เป็นรุ่นที่จบออกมาแล้วไม่มีงานทำ นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่กรุณาให้ผม ขึ้นมาพูดเกี่ยวกับเรื่อง Future Leader ผมอยากจะแชร์ให้ฟังว่าวันที่ผมเรียนจบนะครับ เป็นวันที่เศรษฐกิจไทยเรียกว่า พังนะครับ ช่วงข้ามคืนด้วยซ้ำนะครับ เป็นช่วงที่มีการลดค่าเงินบาท เผื่อน้องๆนะครับที่เพิ่งจบยุคโควิด จะไม่เข้าใจว่าลดค่าเงินบาทคืออะไร ก็คือทำให้ทุกคนนะครับเงินในกระเป๋าหายไปครึ่งหนึ่งทันทีนะครับ พร้อมๆกัน ในขณะที่ช่วงนี้นะครับก็คงเรียกว่าเป็นรุ่นโควิด ของผมเป็นรุ่นต้มยำกุ้ง นะครับ วันนี้อยากจะมาแชร์ให้ทุกคนฟังเกี่ยวกับเรื่อง ภาวะผู้นำนะครับ ผู้นำในอนาคต ซึ่ง ผมเองเนี่ยก็ได้ โชคดีนะครับ ผ่านวันนั้นมาแล้ว 20 ปี จนวันนี้ต้องมาดูแล องค์กรขนาดใหญ่แห่งหนึ่งนะครับ ซึ่งก็มีพนักงานอยู่หลายหมื่นคน มีทรัพย์สิน มี บริษัทในเครือนะครับ แล้วก็มียอดขายนับเป็นแสนล้านนะครับทำไมเราถึงมีผู้นำที่สามารถทำธุรกิจขนาดนี้ขึ้นมาได้ คงไม่ใช่หมายถึงตัวผมเท่านั้นนะครับ ลักษณะ องค์กรขนาดใหญ่ที่วันนี้ประสบความสำเร็จ แล้วก็อยู่รอดมาได้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับผู้นำนะครับ ผมเองก็เลยอยากจะแชร์พื้นฐานที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งนะครับ ที่ผมเองก็ผ่านมาแล้ว แล้วก็เห็นผู้นำมาหลายยุคหลายสมัยว่าทำอย่างไรเขาถึงผ่านมาได้นะครับ รวมถึงผมเองด้วย สิ่งหนึ่งก็คือพื้นฐาน ในการสร้างผู้นำ นะครับ เป็นพื้นฐานทางด้านจิตใจก่อนนะครับ ล่าสุดเนี่ยผมได้มีโอกาสที่จะไปร่วมลงทุนนะครับ เปิดโรงเรียนนานาชาติแห่งหนึ่ง นะครับ ในกรุงเทพนี่เอง เขาใช้ 3 คำนี้นะครับ เป็น 3 คำที่สร้างพื้นฐานจิตใจของคน ให้มีความเข้มแข็งก่อนที่จะโตขึ้นเป็นผู้นำที่ดี นะครับ โรงเรียนนานาชาติแห่งนี้เขาใช้คำว่า good manner kindness แล้วก็ wisdom มันก็แปลง่ายๆก็คือว่าตั้งแต่เด็กเราก็ต้องรู้จักการมีสัมมาคารวะ การอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับ เคารพผู้หลักผู้ใหญ่ พอโตขึ้นมานะครับความที่มีจิตใจอบอ้อมอารีนะครับแล้วก็มีเมตตาก็เป็น พื้นฐานสำคัญในการที่จะเป็นผู้นำในอนาคตได้ก่อนที่จะมีสติปัญญานะครับอันนี้เป็นสิ่งที่โรงเรียนนานาชาติแห่งนี้นะครับที่ผมได้มีโอกาสร่วมก่อตั้งร่วมกับเพื่อนแล้วก็พันธมิตรหลายๆคนเนี่ย มี การแชร์ค่านิยมหลักนะครับร่วมกัน นะครับ สิ่งเหล่านี้อยู่ในหัวใจ ของผู้นำตั้งแต่อดีตนะครับจนถึงปัจจุบันและผมก็เชื่อว่าในอนาคตผู้นำที่จะประสบความสำเร็จก็ย่อมต้องมีสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับครบถ้วนเพราะว่าหัวใจที่ยิ่งใหญ่นะครับเหมือนกับที่โรงเรียนนี้เขาพยายามสร้างให้เกิดขึ้นในสังคมไทยในอนาคตให้กับคนรุ่นใหม่ก็คือเขาต้องการสร้างคนที่มีหัวใจที่ยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็จะไปได้ไกลกว่า นะครับ ถัดไปก็คือประสบการณ์ในการทำงานของผมผมอยากจะมาแบ่งปันทุกท่าน นะครับคือ เคล็ดวิชาคงกระพันสำหรับผู้นำในอนาคตยุคใหม่ นะครับเป็นเรื่องที่ ผู้นำในอนาคตพึงมี นะครับก่อนที่ท่านจะสำเร็จก่อนที่ท่านจะประสบ วิกฤตก่อนที่ท่านจะรอดพ้นภัยนะครับจากเรื่องราวต่างๆนะครับโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับเราก็ ต้องมี หลายเรื่อง นะครับผมอยากจะแชร์เรื่องแรกก็คือการประสบความสำเร็จมุ่งมั่นนะครับด้วยการรวมพลังก็คือ synergy และการแบ่งปันอย่างเหมาะสมนะครับคือ หากเราสำเร็จอยู่คนเดียวโดยไม่มีการร่วมมือกันความสำเร็จนั้นก็คงเป็นแค่ความสำเร็จเล็กๆนะครับแต่วันนี้ผมเรียนรู้แล้วว่าความสำเร็จนะครับที่สำคัญก็คือความสำเร็จที่เกิดจากการรวมพลังนะครับร่วมกันแล้วก็รู้จักแบ่งปันอย่างเหมาะสม เรื่องที่2นะครับหัวข้อที่ผมอยากจะแชร์ก็คงเป็นเรื่องคำสามคำอีกแต่เป็นคำว่า3พอ นะครับคือพอดีพอเพียง นะครับสุดท้ายคือพอแล้วนะครับการจะเป็นผู้นำในอนาคตเนี่ย เราต้องรู้จักพอดี พอดีทั้งเรื่องความสามารถของเรานะครับเราปลูกต้นไม้ได้เล็กๆทีละต้น2ต้น100ต้นพันต้นก็คือความพอดีแต่ละคนพอดีไม่เท่ากันนะครับในส่วนของ การกินนะครับกินมากไปก็ไม่ดีกินน้อยไปก็ไม่ไหวนะครับเราก็ต้องรู้จักความพอดี นะครับผู้นำก็เป็นตัวอย่างในการสร้างความพอดีให้เป็นที่ประจักษ์ในสังคมนะครับหรือองค์กรที่เขาบริหารอยู่ การพอเพียงนะครับอันนี้เป็น คำที่ลึกซึ้งมากนะครับสามารถนำไปใช้ในหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะครับมันสามารถเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของเรานะครับในการเลือกบริโภคเลือก สิ่งที่เราจะตัดสินใจนะครับให้กับองค์กรและก็ชีวิตครอบครัวเราด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายเมื่อเรามีความพอดีมีความพอเพียงผู้นำในอนาคตก็ต้องรู้จักคำว่า พอแล้วมันไม่ใช่มีความหมายในตัวของมันเท่านั้นแต่ว่าจังหวะและเวลาในการเลือกที่จะพอแล้วเป็นศิลปะนะครับบางคน ปลูกต้นไม้ในกระถางสร้างสวนนะครับเป็นป่าแต่ยังไม่รู้จักพอนะครับบางคนยังปลูกไม่เสร็จยังสร้างไม่เสร็จแต่พอก่อนเวลาอันนี้ก็ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นศิลปะในการเลือกเวลาที่จะพอแล้วอันนี้เป็นสิ่งที่ผู้นำในอนาคตต้อง ใช้เวลาในการศึกษาแล้วก็เข้าใจมัน นะครับหัวข้อสุดท้ายที่ผมอยากจะแชร์นอกจากเรื่อง 3S นะครับ Success with Synergy and Sharing แล้วเรื่อง3พอนะครับพอดีพอเพียงพอแล้วก็คือเรื่อง3ธรรมนะครับ3ธรรมในชีวิตคนเราอันนี้ผมได้รับคำสอนมาจากคุณพ่อผมเช้าวันหนึ่งก่อนไปทำงานคุณพ่อผมก็ชวนคุยบนโต๊ะอาหารนะครับ ท่านก็บอกผมว่า ชีวิตนี้คนเราทำ3อย่างนะครับคือทำบุญ นะครับทำงานแล้วก็ทำใจ ผมก็ไม่เข้าใจนะครับครั้งแรกผมก็บอกคุณพ่อว่าเราทำงานก่อนได้ไหมแล้วค่อยทำบุญนะครับผมก็เลยวันนี้อยากจะมาแชร์ก่อนว่า ชีวิตคนเราเนี่ยนะฮะสามทำก็คือทำงานทำบุญแล้วก็ทำใจเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญใช้ได้ตลอดนะครับอันนี้ผมก็เรียนรู้ช่วงโควิดพอดีนะครับเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยเราทำงานแทบจะเรียกว่า ไม่ได้นอนเลยนะครับต้องมาแก้ปัญหา บริษัทต่างๆนะครับที่เขาประสบปัญหาในช่วงล็อกดาวน์ ทำงาน อันนี้ถือเป็นความโชคดีนะครับที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ต่างชาติยังมีความเชื่อมั่นมาลงทุนแล้วก็เราเองนะฮะคนไทยก็ต้องมีหน้าที่ในการทำให้งานของเรานะครับที่ยังสามารถแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านงานของเราที่ยัง แข่งขันเข้าไม่ได้เนี่ยนะครับพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับการทำงาน ในมุมมองของผมเองก็ถือว่าเป็นเรื่องธุรกิจนะครับเป็นหลักดังนั้นความสำเร็จของเรื่องธุรกิจก็คือการแบ่งปันกำไรให้กับผู้ถือหุ้นแล้วก็สังคมนะครับการทำงานก็มีเป้าหมายแตกต่างกันไปแต่สุดท้ายนะครับยิ่งพออายุมากขึ้นนะครับเราทำงานมาก็เพื่อมีเงินไปทำบุญนะครับมีเวลาไปทำบุญมากขึ้นนะครับเพราะบุญต่อบุญก็คือทำให้คนรุ่นหลังคิดเหมือนกันนะครับแล้วก็ทำบุญต่อเนื่องกันไปนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอันหนึ่งที่ผมคิดว่าสามธรรมนี้อยากจะมาแบ่งปันพวกเราก็คือเรื่องของการทำใจนะครับการทำใจเนี่ยขอขยายความเพิ่มเติมก็คือว่าในวันที่ เรามีความสุขนะครับยามปกติเราก็ทำใจ ให้กว้างนะครับยามที่สงบนะครับทำใจให้นิ่งในขณะที่ยามที่เรามีความสุขก็ทำใจให้ใสกระจ่าง แล้วก็ยามทุกข์ก็ทำใจให้เบานะครับยามเศร้าก็อย่าไปขุ่นมัวนะครับยามผิดหวังก็ทำใจให้เป็นกลาง และยามวิกฤตเช่นนี้นะครับก็ทำใจให้เข้มแข็งแต่สำคัญที่สุดนะครับไม่ว่ายามไหนก็ตามขอให้พวกเราทำใจให้สะอาดนะครับขอบคุณครับ ขอเชิญชวนทุกท่านนะครับมาร่วมกันบริจาคคนละ104 บาทหรือมากกว่านั้นตามจิตศรัทธานะครับเราจะเอาเงินทำบุญร่วมกันนี้ไปสนับสนุนทุนจุฬาสงเคราะห์แล้วก็นวัตกรรมจุฬานะครับหลังจากเราทำงานแล้วก็ต้องทำบุญร่วมกันนะครับ สนับสนุนกันเยอะๆนะครับ
สีชมพูเชิดชูไว้คู่แดนไทย แสงยิ่งใหญ่และเกรียงไกรในวิทยา